แล้ว สวัสดีครับอ่ะทักทายแบบดีๆอีกนิดนึงดีกว่า เมื่อกี้กำลังเล่นเล่นอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 7th sis channel แบบ live stream นั่นเองนะครับผม ก็พบกันทุกวันนะครับผมวันอังคารและวันพฤหัสเวลา 18.30 ถึง 19.00 เช่นเคยนะครับผมกับพี่ชินคนเดิมนี่แหละครับผม ก็รายการ 7th sis channel รายการที่จะพาท่านผู้ดูแลทุกๆท่านนะครับผมไปรู้จักกับข่าวสารต่างๆของเกม Tokyo 7th Sisters กันนั่นเอง โดยในวันนี้ผมพี่ชินก็จะขนนะครับผมคอนเทนต์ดีๆ รวมถึงเรื่องราวดีๆ มาฝากกันเพียบเลย เพราะว่าที่ผ่านมาวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการอัปเดตเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีทั้งกาชาลดราคา มีทั้งเนื้อเรื่องใหม่นะครับผมแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวจะมี live and event ที่จะขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายมาดูสรุปกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแถมวันนี้เดี๋ยวจะแอบเอาอีเวนต์ Live Stage Kokoro Magical มาให้ดูก่อนเลยว่ามีอันดับคะแนนยังไงบ้างของเราเป็นอะไร เดี๋ยววันนี้จะแอบเอาให้ดูก่อนเลยนะครับผมเรียกได้ว่าใครก็ตามที่มาดู live stream ในวันนี้จะได้รับสิทธิพิเศษก่อนคนอื่นเลยนั่นก็คือได้แอบเห็นอีเวนต์ก่อนนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่พลาดไม่ได้ดูทันไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูพร้อมกันวันพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวขึ้นในเกมเหมือนกันนั่นเอง เดี๋ยวขอย้ำเตือนกันอีกนิดนึงนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยคือรายการ live stream หรือรายการสดนั่นเอง ใครก็ตามที่กำลังเข้ามาดูสามารถพิมพ์เข้ามาทักทาย พูดคุย สอบถามในช่อง chat box ด้านขวาได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้เลย ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวพี่ชินก็จะอ่านแล้วก็จะตอบให้นั่นเองนะครับผมยินดีตอบให้ แต่ถ้าเกิดโอเคอันไหนแบบตอบไม่ทันจริงๆ อาจจะไปถามต่อในทาง Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดมีเรื่องสงสัยอะไรแบบนี้นะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้เป็น live stream ประจำวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 7 เดือน 1 ปี 2016 นะครับผมเป็นวันพฤหัสนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าใครก็ตามที่ดูไม่ทันนะผมอยากจะมาย้อนดูสามารถกดเข้ามาย้อนดูได้นะครับผมใน YouTube นี่แหละเพียงแต่ว่าต้องรอประมาณสักวัน 2 วันให้ YouTube มันประมวลผลเสร็จก่อนนะครับผมโอเค ก่อนที่เราจะไปลุยรายการในวันนี้กันเนาะเดี๋ยวขอทักทายกับท่านผู้ชมทางบ้านก่อนดีกว่านะครับผม สวัสดีครับ โอ้ทักทายมาหมดเลย มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับผม พี่ชินหล่อมากดีใจมากเลยที่ login แจกฮารุนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีที่ชอบด้วยนะครับผมดีใจจริงๆเนาะก็เดี๋ยวอธิบายในนี้เนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมสวัสดีพี่ชินปวดหลังมากเลยฮะปวดหลังมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันอาจจะเอาถ้าเกิดปวดข้างหลังใช่ไหมอาจจะเอาหน้าอกไปกระแทกอะไรแทนมันจะได้ปวดหน้าแล้วมันจะได้สมดุลปวดหน้าปวดหลังสุดท้ายไม่ปวดไม่ได้นะครับผมก็ไปหาหมอแล้วกันไหนดูซิคอมบังว่าชินนี่จางนะครับผมมาเฉลยเรื่อง Stormtrooper ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไม่รู้ไหมล่ะเดี๋ยวไม่ใช่ประเด็นนะครับผมไม่ใช่ประเด็น อะไรเนี่ย Stormtrooper ดูดน้ำหวาน Trooper ไม่รู้เหมือนกันไม่ get มุกละ เดี๋ยวไปหาหมอลังลุงพิชินนะครับผมโอเค พี่น่าจะแจกการ์ด G ใบละตัว 7 วัน 7 ใบครบคงไม่ไหวมั้งเนาะ Storm แปลว่าพายุ Trooper ภาษาสเปนแปลว่ากระป๋องโอเคเริ่มจะ get มุกแล้วนะครับผมโอเคแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อเนาะก็พิมพ์ทิ้งไว้แล้วกันนะครับผมมีประเด็นเด็ดๆอะไรเดี๋ยวจะอ่านแล้วตอบให้นั่นเองโอเคเรามาดูสิ่งที่เกิดการอัปเดตขึ้นนะครับผมในวันพุธที่ผ่านมาดีกว่าขออภัยนะครับผมถือดีๆก่อนถ้าเกิดถือไม่ดีหน้าจอมันจะพลิกเรื่อยๆก่อนอื่นเลยที่ทุกคนน่าจะเข้าเกมมาปุ๊บแล้วจ้าเอ๋ครั้งแรกนั่นก็คือ Login Bonus อันใหม่นั่นเองครับผมนี่ก็คือ New Year Login Bonus ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการคืนความสุขให้แก่ชาวไทยเอ้ยไม่ใช่เป็นการตอบแทนนะครับผมผู้ที่เล่นเกมเรามาโดยตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหรือรวมถึงผู้เล่นใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คราวนี้เนี่ยได้ของรางวัลกันทุกคนแล้วไม่ได้จำกัดจากผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าอย่างเดียวนะครับผมก่อนอื่นเงื่อนไขในการได้ของรางวัลคืออะไรนะครับผมก็ล็อกอินต่อเนื่อง15 วันรับเลยคาซึคาเบะฮารุระดับ G 1 ใบนั่นเองนะครับผมว้าวอ่ะเรามาดูดีกว่าก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นวันแรกที่นับเนาะหรือบางคนอาจจะมาเริ่มวันนี้เพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าเข้าเกมในช่วงวันพุธช่วงเช้าไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าเกมมาเข้าในช่วงวันพุธช่วงเย็นหลังอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้อันแรกไปก่อนแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเกิดล็อกอินติดกัน15 วันยังไงก็ได้ฮารุนั่นเองแล้วก็ต้องพยายามอย่าหลุดนะเพราะถ้าเกิดวันไหนลืมล็อกอินขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นมันจะไปนับหนึ่งใหม่นะครับผมดังนั้น มันจะมีโอกาสให้แก้ตัวได้ไม่กี่ครั้งเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันหมดวันที่31จริงไหมดังนั้นโอเคล็อกอินยังไงให้ตายเนี่ยมันก็จะได้แค่1ใบแน่ๆแหละเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่วงก่อนที่จะครบ15วันหลังนะครับผมก่อนช่วงประมาณกลางเดือนเราหลุดเผลอหลุดไปวันหนึ่งถามว่าล็อกอินซ้ำทันไหมทันเพราะว่ายังครบ15วันอยู่ดีแต่เมื่อใดก็ตามที่เลยเส้นตายนะครับผมประมาณกลางๆเดือนไปอ่ะก็จะอดฮารุแล้วนั่นเองประมาณสักวันที่17อะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะได้ฮารุแล้วเพราะมันจะไม่ถึง15วันนั่นเองดังนั้น ในช่วงนี้พยายามอย่าหลุดจะดีที่สุดนะครับผมพยายามแบบประคองไว้ให้ได้นั่นเองพยายามเข้ามาล็อกอินทุกวันคือแบบถึงจะไม่ว่าไงก็ตามอ่ะต้องหาทางกระเสือกกระสนเข้าเกมให้ได้เอา login bonus ก็ยังดีนั่นเองนะครับผมส่วนของรางวัลก็มีมากมายเลยทีเดียวมีโดนัทมีโกมี S-Link มี Friend Point มีโคนี่แดงนั่นเองมี 7 Edition Ticket ด้วยนะครับผมคือเรียกได้ว่าอย่างน้อยก่อนจะได้ฮารุต้องได้ 7 Edition Ticket 1 อันแน่ๆซึ่งโอเคเลยอาจจะมีโอกาสเปิดเราได้การ์ด P ก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นโบนัสอันใหม่ประจำเดือนมกราคมหรือคือต้อนรับปีใหม่นั่นเองกับล็อกอินต่อเนื่อง15 วันนั่นเองนะครับผมคราวนี้บอกเผื่อไว้ละกันพอครบ15 วันหรือ16 วันที่มีคนได้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นบางคนอาจจะเอ้ยทำไมฉันเป็น G แต่บางคนมีฮารุใบนี้เป็นร่าง GS ล่ะ บอกเผื่อไว้ก่อนเลยบางคนอาจจะไม่เข้าใจ จริงๆแล้วเนี่ยโปรโมชั่นของฮัตสึคาเบะฮารุจีใบนี้เคยออกมาก่อนแล้วนะครับผมในช่วงประมาณ 2 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมานี่แหละช่วงแรกๆ ก็จะมีคนที่เคยได้อันนี้ไปก่อนแล้วคือเขาทำโปรโมชั่นทำภารกิจสำเร็จนะครับผมแล้วถ้าเกิดเขายังมีอยู่พอเขาเล่นครบ15 วันปุ๊บเขาก็จะได้ใบที่ 2 ไป ก็สามารถไปฝึกพิเศษเป็นร่าง GS ได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครเฮ้ยทำไมมีฮารุร่าง GS แล้วไม่ต้องตื่นเต้นเขาไม่ได้บั๊กหรืออะไรเพียงแต่ว่าเขาเคยมีก่อนจากกิจกรรมที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมดังนั้นก็ขอให้เข้าใจไปด้วยนะว่าเขาเคยมีก่อนอยู่แล้ว เราอาจจะมาเล่นทีหลังเลยไม่รู้ไงนั่นเองนะครับผมแจ้งไว้ละกัน คราวนี้ สิ่งต่อมาที่มีการอัปเดตนะครับผมนั่นก็คือแต่แดนมีการนะครับผมลดราคานะครับผมเรียกว่าลดพิเศษลดแลกแจกแถมกันไปเลยกับลด Seven Edition กาชาในการเปิดแบบ 11 ครั้งรวดนะครับผมก็ใช้ครั้งแรกแค่ 1,000 Seven Coin เท่านั้น คือปกติแล้วเนี่ยมันจะราคา 5,000 Seven Coin จริงไหมแต่ถ้าเกิดเปิดไปครั้งแรกแบบตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดวันพุธที่ผ่านมา ยังไม่เคยเปิดเลยจะเหลือแค่1,000 Seven Coin เท่านั้น แต่พอกดอีกครั้งปุ๊บโอเค มันจะเป็น 5,000 เท่าเดิมแล้ว คือเรียกได้ว่าครั้งแรกอะลดเหลือ 1,000 แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากนะครับผมเพราะว่าโอ้โหมีทั้งโลนัจังนะครับผมมีทั้งสวระด้วยนั่นเองไหนๆเรามาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูการ์ดเลยดีกว่าเนาะว่าการ์ด G ใบใหม่2ใบเป็นอะไรบ้างแต่นิโคระดับ P ยังไม่หายนะ ยังอยู่นะครับผมอยู่ตลอดไปเลยนั่นเอง คราวนี้เนื่องจากอันนี้เป็น ID สำหรับเปิด live stream เฉยๆจึงไม่มี Seven Coin ไว้ให้เปิดดูต้องขอโทษด้วยนะครับผมถ้าเกิดมี Seven Coin ก็อยากจะเปิดโชว์เหมือนกัน ว่าจะได้ G 1ใบหรือเปล่าตามโปรอะไรเงี้ยเอาไม่เป็นไร แต่ที่แน่ๆก็คือใครก็ตามที่ยังไม่ได้เปิดใน week นี้นะครับผมรีบเปิดซะเพราะโปรโมชั่นตัวนี้มีเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้น ถ้าเกิด ถึงช่วงเวลาวันพุธหน้านะครับผมเกิดอะไรขึ้นโปรโมชั่นนี้ก็จะหายไปทันที ดังนั้นใครก็ตามที่ยังไม่ได้เปิดนะครับผมต่อให้ไม่มี Seven Coin ก็ตามไปเติมเงินแล้วเปิดเลย คิดว่าคุ้มกว่ามากนั่นเองนะครับผมมันแบบเหมือนกับลดราคาทั้ง 5 เท่าอ่ะไม่เปิดก็ไม่ได้แล้ว ทีนี้มาดูการ์ดกันดีกว่าว่าการ์ดได้อะไรบ้างนะครับผมสำหรับอีเวนต์สำหรับกาชาสัปดาห์นี้ ก็จะมีนี่เลยซาวาระนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นซาวาระหน้าปกฮาจิมารินะครับผมแต่ถ้าเกิดเก็บครบ2ใบไปฝึกพิเศษก็จะเป็นฮารุมิซาวาระโกเอ็กซ์มันนั่นเองนะครับผมที่มี status ค่อนข้างจะดีมาก พลังโจมตีพลังชีวิตเยอะจริงๆนะครับผมแถมมีผลของ skill ที่มีทั้งฟื้นฟูนะครับผม HP มีทั้งลด Attack ด้วยโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะครับผมน่ากลัวจริงๆ พลังโจมตีพลังชีวิตถือว่าโอเคมาตรฐานเกือบเกือบ พลังโจมตีเกือบ 4,000นะถือว่าเยอะนะครับผมพลังชีวิตก็ 4,399 นั่นเอง ส่วนอีกใบนี้นะครับผมใบนี้เนี่ย status ก็อาจจะไม่ได้ตีแรงเท่าซาวาระแต่ว่าความน่ารักเนี่ยกินขาดนะครับผม เพราะว่าน่ารักจริงๆเลยอ่ะกับโลนะนะครับผมในหน้าปกของฮาจิมารินั่นเองแต่ถ้าเกิดฝึกพิเศษก็จะกลายเป็นซึโนโมริโลนะโกเอ็กซ์มันนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าอุ้ยน่ารักจริงๆขี้แงด้วยเป็นคุณกวางนะครับผมน่ารักจริงๆ พลังชีวิตพลังโจมตีก็ค่อนข้างจะสูงมาก ชื่อ skill น่ารักมากเลยอ่ะกวางเรนเดียร์ค่านะครับผมก็มีฟื้นฟู HP ส่วนหนึ่งจากความเสียหายที่ได้รับเมื่อเหลือเลือด HP 20% ไอ้พวกที่ skill ที่ทำงานตอน HP เหลือน้อยๆเนี่ยมันจะฮิวแรงมากนะครับผมน่ากลัวมากๆแล้วก็มีคู่ต่อสู้เสีย HP เมื่อถึง turn ตัวเองอีกคือนอกจากจะฟื้นเลือดตัวเองแล้วยังทำให้คู่ต่อสู้เสียเลือดเรื่อยๆอีกเป็นใบที่แบบเก่งในการ battle จริงๆนะครับผมพอเลือดเยอะคอยช่วย support นั่นเองโอเคส่วน skill ในการเล่นไลฟ์ก็ได้ score up ด้วยก็โอเคมาก ตอนนี้การระดับ G เนี่ยก็เริ่มจะเยอะแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเปิดไปเนี่ยไม่ซ้ำแน่นอนนะครับผมและยังมีการระดับแพลตินัมอยู่แน่ๆนั่นเองว้าวเรียกได้ว่า week นี้นะครับผมน่าเปิดกาชาจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าเปิดไปคุ้มมีแต่คุ้มกับคุ้มอ่ะแถมมีการ์ด P ให้เปิดด้วยยังไงก็คุ้มมากๆก็ขอให้พลังแห่งการ์ด P จงสถิตอยู่กับท่านละกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูดีกว่าวันนี้เนี่ยมีใครเปิดได้การ์ด P บ้างหรือเปล่าเนาะเราไปดูที่สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างไหนดูซิ มีใครได้การ์ด P ไหมอุ้ยเพิ่งมีคนได้รับฮารุเมื่อกี้เองอะตอน 18.33 นะครับผมคุณกอล์ฟนั่นเองเลเวล75 โอ้ได้รับฮารุ Three Seven Sister ระดับโกหนึ่งใบขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมว้าวคุณสโนว์และบิดก็ได้ฮิเมะเหมือนกันเพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นี่เองอุ้ยได้ G 3ใบหรือเปล่านะน่าจะ3ใบนะครับผมเนี่ยได้ G ทีละ3ใบเลยป้าป้าป้าแต่ถ้าเกิดบางทีกดเบิ้ลอาจจะเวลาอาจจะนับไม่ทันก็ได้แต่นี่น่าจะกดครั้งเดียวเนาะ มีคนได้ G ไปหมดเลยนะครับผมได้โฮโนกะดีมากเลยตีแรงนะครับผมตีแรงจริงมีใครได้ P ไหมโอ้มีคนได้ฮารุอีกแล้วนะครับผมคุณลิงนั่นเองว้าวดีใจด้วยโอ้นี่มีคนได้มุสุบิด้วยดีมากมุสุบิใบนี้ตีแรงมากนะครับผมตีแรงจริงๆมีคนได้ P ไหมวะไม่ค่อยมีคนได้นี่แล้วครับผมคุณลิลิจิโอนะครับผมตอน 4:59 เปิดได้การระดับ P ด้วยเลเวล20 เองอ่ะเก่งมากครับผมสุดยอดจริงๆก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมการ์ด P ยังอยู่ในตู้ต่อไปแน่นอนใครที่ยังไม่ได้ก็ลองเปิดดูแล้วกันแล้วลองว่ามีโอกาสได้เท่ากันทุกคนแน่นอนนะครับผมคือถ้าเกิดไม่ซีเรียสอ่ะเปิดไปเรื่อยๆสักวันมันก็ต้องได้แหละเนาะมันเป็นเปอร์เซ็นต์โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูอีเวนต์ถัดไปเนาะเดี๋ยวขอทักทายท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้คุยกันไหนดูซิ ไหนดูซิหมดวันไหนครับผมอ๋อเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะเดี๋ยวนี้อันดับอีเวนต์100บวกไม่ได้ขนมแล้วเหรอครับอันนี้ต้องถามทีมงานพี่ชินไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เปิดแล้วได้ G ใบเดียวไม่เป็นไรยังดีกว่าไม่ได้เนาะ มีคนได้ PS แล้วนี่ใช่ครับผมก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีคนเปิดได้ P เรื่อยๆนะผมมีแบบมีได้ทุกวันเลยนั่นเองก็ไม่แปลกที่จะมี PS นะครับผม <laughs> มีโวยวายกันเกิดขึ้นว่าคนนี้ได้ฮารุหรือเปล่าหรือว่าไหนดูสิ อะไรอ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมรู้สึกแต่มีแต่คนกรีดร้องกรีดครวญครางอะไรก็แล้วแต่โอเคมาดูกันต่อนะครับผมคราวนี้อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจมากกับโปรโมชั่นลุ้นรับ iPhone นะครับผมเมื่อเติมเงินครบ300 บาทนั่นเองว้าวน่ากลัวจริงๆนะผมโปรโมชั่นนี้ โปรโมชั่นนี้นะครับผมก็ใหม่ครั้งหนึ่งกับลุ้นรับ iPhone 6 จำนวน1รางวัลนะครับผมเพียงแค่ เติมเงินครบ 300 บาทนะครับผมแต่ต้องคำนวณเรื่องเงินดอลดีๆนะ บางคนเติม store เนี่ยมันจะเป็นดอลต้องคำนวณดีๆว่าช่วงนี้ค่าเงินเป็นยังไงนะครับผม เมื่อเติมครบ 300 บาท ภายในช่วงระยะเวลาวันที่ 6 เดือน 1 หลังจาก 16.00 คือเซิร์ฟเวอร์เปิดนั่นเอง จนถึง 13 เดือน 1 นะครับผม 23.59 หรือคือก่อนเข้าถึงวันที่ 14 นั่นเอง คนที่เติมครบ 300 บาทขึ้นไป หรือว่า 9.9 ขึ้นไป 9.9 ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับผม ก็จะมีสิทธิ์ในการร่วมแคมเปญนี้นะครับผมแคมเปญนี้จะร่วมยังไงมาดูกัน ก่อนอื่นเลยคือต้องเติมเงินในครบ 300 บาท ภายในช่วงเวลาที่กำหนด ก็จะได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับผม โดยคุณจะต้องส่งอีเมลไปที่อีเมลนี้เลย 7tsreward แล้วก็ผม @t7sin.in.th นั่นเอง อันนี้เป็นอีเมลนะ เป็นอีเมล คุณจะเอา Hotmail Gmail อะไรส่งไปก็ได้นะครับผม เพราะ t7s.in.th เนี่ยมันเป็นอีเมลเฉพาะของเกมนี้นั่นเอง ดังนั้นคือคุณจะเป็น Gmail เป็น Windows Live เป็นอะไรก็ได้ ส่งไปได้หมดไม่ต้องห่วงนะครับผม วิธีส่งไม่ยากเลย พิมพ์หัวเรื่องว่าตามนี้เลย 7 Reward ลุ้นรับ iPhone นะครับผม แนบโปรไฟล์ผู้เล่น รหัส 6-7 หลักนั่นเอง ไอโปรไฟล์ผู้เล่นเนี่ยดูตรงไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวทำให้ดูเลยละกัน โปรไฟล์ผู้เล่นเนี่ยเราก็เข้าไปที่เมนูนะครับผม แล้วกดที่ข้อมูลผู้เล่น อันนี้นั่นแหละ แล้วคุณก็แคปหน้านี้มา เซฟหน้านี้เลยก็ได้ อันนี้คือง่ายที่สุดละ เซฟหน้านี้มาเพราะมันเห็นทั้งชื่อ ทั้งเลเวล ทั้ง ID ผู้เล่นนั่นเองนะครับผม แนะนำว่าเซฟหน้านี้ส่งไปให้จะดีที่สุดนั่นเอง อ่ะกลับไปหน้าเมื่อกี้แป๊บนึงเนาะ อ่ะโอเค คราวนี้พอเราแนบโปรไฟล์ผู้เล่นไปแล้ว คือจะแนบเป็นรูปก็ได้นะครับผม แล้วหรือจะพิมพ์ไปด้วยก็ได้ จริงๆ คือแนะนำคือแนบทั้งรูปแล้วก็พิมพ์ไปด้วยเลย บอกวันเวลาและจำนวนเงินที่ได้ทำการเติมนะครับผม คือต้องเติมก่อนเราค่อยมาแจ้งนะ ไม่ใช่แจ้งเราค่อยเติมไม่ใช่นะครับผม เติมไปก่อนเราค่อยมาแจ้งนั่นเอง แล้วก็ส่งไปที่อีเมลที่ว่าไว้นั่นเองนะครับผม เมื่อทำการเติมเงินครบแล้วจะต้องแจ้งอีเมล เพื่อเข้ารับสิทธิ์ในการร่วมกิจกรรม คือไม่ใช่กิจกรรม auto นะ คุณต้องเติมแล้วต้องมาแจ้ง ถ้าเกิดเติมแล้วไม่แจ้งก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับผม หากไม่ทำตามกติกาข้างต้น ทางทีมงานจะขอตัดสิทธิ์โดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับผม สงวน1 ID ต่อ1สิทธิ์เท่านั้น ดังนั้นหมายความว่าคุณจะเติม 3 ไปสัก 1,000 อะไรอย่างเงี้ย จะเติม 300 ไปกี่รอบ ก็คือจำกัดแค่1สิทธิ์เท่านั้น ไม่ต้องส่งมาซ้ำเนาะ ถ้าเกิดส่งมาซ้ำเดี๋ยวทีมงานตัดสิทธิ์ด้วยนะ อันนี้อย่านะครับผม ก็คือเติมขั้นให้ได้ 300 บาท หรือจะเติมมากกว่านี้ก็ได้ แต่ยังไงได้แค่สิทธิ์เดียวเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ทางทีมงานก็จะทำการสุ่มจับนั่นเอง จะประกาศผลทาง Official Page นะครับผม ทางอีเมล ผู้โชคดีก็จะได้รับอีเมลด้วยว่าคุณได้เนาะ ในวันที่ 14 มกราคม นั่นเองนะครับผม ก็รอดูแล้วกัน ส่วนที่เหลือก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนั่นเองนะครับผม ก็เนี่ยลองดูตัวอย่างมากัน แล้วก็ส่งไปนะครับผม เพราะว่าอย่างช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงโปรโมชั่นลดกาชาด้วย ก็เติม 300 บาทก็เปิดได้แล้ว คือยังไงมีแต่ได้กับได้ ต่อให้ไม่ได้รับไม่ได้ลุ้น iPhone แบบเราไม่ได้ผู้โชคดีเงี้ยแต่เราก็ได้เปิดกาชา ซึ่งอาจจะดีกว่าก็ได้นั่นเอง โอเค นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นในการเติมเงินนะครับผม เรียกได้ว่าโอ้ week นี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเพียบเลยจริงๆนะครับผม สุดยอดมากๆ มีอะไรอีกนะ รู้สึกว่าจะมีเนื้อเรื่องใหม่ด้วยนะครับผมไหนดูซิ ก็จะเป็นในเรื่องของโอโทริชาชานั่นเองนะครับผมนั่นเองก็มี Dead Idol Society เป็นชื่อตอนนะครับผม ก็เรียกได้ว่าใครก็ตามที่มีโอกาสได้เล่น จะรู้ว่าชาชาเนี่ยพูดได้ดีมากนะครับผมพูดแบบแทงใจจริงๆนะ เป็นคุณหนูสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆพูดจาแรงๆได้หน้าตาเฉยนะครับผมโอ้โหเจ๋งจริงๆเลย แต่เจ้าตัวไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะ คือเขาพูดให้เราคิดไง ก็เรียกได้ว่าจะมีข้อคิดดีๆ หลายอย่างมาก แนะนำให้ลองไปเล่นดูนะครับผมแบบว่าเราเวลาแบบอะไรที่เราชอบบ่นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบสิ่งที่เราเนี่ยเธอให้ข้อคิดเราดีมาก แนะนำให้ลองไปเล่นดูนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครยังเล่นไม่ถึงไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไปก็ได้ และอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของการปลดล็อก Legend Boss ด้วย เพราะถ้าเกิดเคลียร์ปุ๊บก็จะปลดล็อก Legend Boss ของโคโตบุกิครูทนั่นเองนะครับผม ซึ่งครูทเนี่ยก็จะเป็นอีก Legend Boss อีกคนหนึ่งที่มีความสดใสร่าเริงนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวน่าติดตามมากๆ ยังไงก็ลองไปเล่นดูละกันนะครับผมลองไปล่าของรางวัลดูนั่นเอง เรียบร้อย ส่วนนะครับผมอีเวนต์ raid boss นะครับผมที่ผ่านมาดูซิว่าใครได้อันดับ1ไปนะครับผมอันดับ1ได้แก่คุณกิตาริสเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีการพลิกโผจบที่คะแนน 9 ล้านกว่าๆนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆ คุณคิวเวอร์ซี่ได้ที่2นะครับผมและคุณโนเนมได้ที่ 3 ก็เรียกได้ว่าอันดับ1-3 ไม่มีการพลิกโผแต่อย่างใดนะครับผมไว้คราวหน้าสู้กันใหม่เนาะส่วนอันดับ 4 ลงมานะครับผมก็อาจจะมีการขึ้นลงบ้างเนาะอาจจะมีการเบียดนิดนึงนะครับผมอาจจะมีแบบเบียดช่วง10 11 อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่หนักลงเหมือนกันนะครับผมโอ้อย่าดูนี่สิคุณอาโออิโซล่านะครับผมอาโออิโซระโอเคโอเค กับคุณโซนาวงเล็บ3บิชิซึกะนะครับผมมีแต้มใกล้เคียงกันมากจริงๆนะเรียกได้ว่าเอ้ยถ้าเกิดแบบคุณอาโออิโซระเนี่ยพยายามนิดนึงอาจจะเบียดลงมาก็ได้ อันนี้เรียกได้ว่าน่าเสียดายจริงๆนะครับผมอ่ะโอเค ไหนดูซิคำถามจากทางบ้านมีอะไรเด็ดๆอีกหรือเปล่านะครับผม หวัดดีครับพี่ชีนหวัดดีทุกคนอ่ะเพิ่งมาเนาะไม่เป็นไรยังทันนะครับผมเพราะซีโรโคนเรายังไม่ได้แจกนะ โอเค ไหนดูซิโอ้มีคนปวดหลังด้วยนะสงสารจริงเลย เอ๊ะ อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้มีการวาดรูปเกิดขึ้นด้วยนะครับผมเอาหวัดดีแล้วกันหวัดดีอะชาชาสุดๆอ่ะผู้ดูแลตัวลีกไปเลย อันนี้ก็จริงนะครับผมค่อนข้างจะโหดมากนั่นเองอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมอีเวนต์ live stage ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนะครับผมอ่ะขออนุญาตเปิดให้ดูเลยละกัน อันนี้เรียกได้ว่ายังไม่ขึ้นในเซิร์ฟเวอร์จริงนะครับผม อันนี้คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบ ซึ่งพี่ชิงเนี่ยแอบเอาให้ดูก่อนกับ Live Stage Event Kokoro Doki Doki Magical Stage นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรม Live Stage แน่นอนอยู่แล้ว ที่จะเริ่มในวันศุกร์นี้เวลา 16.00 นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าจะต้องเล่นเพลง Kokoro Magical ที่ขึ้นในหมวดพิเศษเท่านั้นนะครับผม แต่แน่นอนว่ามันหมวดปกติก็ไม่ขึ้นแหละนั่นเอง ว้าวแล้วรองว่าเพลงนี้เนี่ยมีความเพราะแน่นอนนะครับผมแถมแบบมีตัวละครน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะชอบมากนะครับผมเนี่ยดูหน้าปกดูสิเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกเพลงเนาะมีมุสุบิมีคาจิกะ มีนะครับผมมีโมโมกะมีชินจูมีซาวาระแล้วก็มีซูมิเระด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าน่ารักทุกคนเลยนะครับผมแถมมาในชุดของเชียร์ลีดเดอร์ว้าวถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยแต่ละคนก็จะมีสีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีเวนท์ที่น่ารักจริงๆนะครับผมชุดก็น่ารักด้วยนั่นเอง อ่ะมาดูของรางวัลกันดีกว่า ของรางวัลก็คือคาจิกะนะครับผมนั่นเองอีเวนต์นี้เล่นจะมีของรางวัลหลักเป็นการ์ดจีคาจิกะนั่นเองถ้าเกิดฝึกพิเศษนะครับผมก็จะกลายเป็นชุดกิโมโนคือชุดต้อนรับปีใหม่คือถ้าเกิดใครไม่รู้นะครับผมจะบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเป็นเพลงฮาจิมาริพอทำการฝึกพิเศษปุ๊บก็จะกลายเป็นเซตคริสต์มาสจริงไหมแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงโคโคโรเมจิคอลนะครับผมในช่วงแรกนะพอทำการฝึกพิเศษปุ๊บก็จะกลายเป็นเซตปีใหม่นั่นเองนะครับผม ว้าวเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆนะครับผมเดี๋ยวมันจะมี Killer Junior ด้วยแต่เดี๋ยวมันจะค่อยๆทยอยมานะครับผมก็เรียกได้ว่าเนี่ยจะเป็นของต้อนรับเซตปีใหม่นั่นเองนะครับผมหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะมีของรางวัลเซตปีใหม่นี่ไงมันเริ่มแล้วนะจ๊ะโอเคเรามาดูรายละเอียดของรางวัลกันดีกว่านะครับผมว่ามีของรางวัลอะไรบ้างไหนดูซิดู status กันนะครับผมโอเค status ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดเป็นดู GS เลยละกันกับฮารุมิคาจิกะกิโมโนะดอกกิโมโนนะครับผมดอกจุยเซียนนั่นเองว้าวชุดสวยน่ารักมากพี่ชินชอบกิโมโนนะน่ารักจริงๆมีพลังชีวิต 6,193 มีพลังโจมตี 3,257 นะครับผมเป็นทางนักร้องนั่นเองมี skill ชื่อว่าวันนี้ต้องสมสุภาพสตรีนะครับผมก็จะเน้นลด attack นะครับผมรวมถึงเพิ่ม attack ด้วยนั่นเองเจ๋งจริงๆว้าว มาดูดีกว่าว่าทำยังไงถึงจะได้ คาจิกะนะครับผมก็จะมีขั้นที่ 1 ต้องสะสมแต้มอีเวนต์นะครับผมให้ได้ 60,000 point ซึ่งอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเนาะไหนดูซิว่าไถเจอแล้วนี่ไงถ้าเกิดทำได้ 60,000 แต้มก็จะได้ไป 1 ใบแน่นอนนะครับผมแล้วถ้าเกิดทำอีกใบหนึ่งยังไงดีนะ ต้องติดรางวัลอันดับแต้มอีเวนต์รวมของซึ่งคราวนี้เนี่ยแบ่ง tier มี 1-3 อีกแล้วนะครับผมมีการแข่งขันกันแน่นอน 1-3 มี 4-10 มี 11-40 ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าคราวนี้มีแบ่ง tier กันมันแน่นอนนะครับผมแต่ว่ายังยืนยันว่าใน top 100ยังไงก็ได้ G ใบที่ 2 แน่นอนดังนั้นก็ติด top 100ให้ได้ละกันนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมยังมีที่น่าสนใจอีกนั่นก็คือรางวัลคะแนนสูงสุดนะครับผมคนที่ติดคะแนนสูงสุด top 5 เอ๊ะกลับมาหรือยังนะฮัลโหลฮัลโหลกลับมาหรือยังเอ่ย test สัญญาณจะ test สัญญาณ test สัญญาณกลับมาหรือยังเอ่ย ฮัลโหล ไหนดูซิ refresh ดูหนึ่งทีก่อน กลับมาหรือยังวะ โอเคกลับมาแล้วนะครับผมกลับมาแล้วโอ้สุดยอดเลยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมีปัญหาทางสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับผมเน็ตขาดช่วงนิดนึงก็ปิดเปิดใหม่ไปนะครับผมไม่เป็นไรโอเค เรายังดำเนินการต่อแล้วกันนะครับผมในดูซิที่พิมพ์เร็วนะครับผมก็จะมีโอกาสได้ไปนั่นเอง แต่ใน serial code ก็จะมีตัวที่เป็นอะไรเอ่ยไว้หนึ่งตัว ซึ่งจะต้อง random เลขตั้งแต่ 0 ถึง 9 ใส่ลงไปนะครับผม ซึ่งพี่ชินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเลขอะไร แต่ถ้าเกิดใครเดาแม่น ใครพิมพ์ไวนะครับผมก็จะมีโอกาสได้รับของรางวัลนั่นเอง เห็นล่าสุดคราวที่แล้วเนี่ยได้ของรางวัลเป็น 7 Edition ไปด้วย คราวนี้อาจจะได้อีกก็ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ถ้ายังไงแล้วก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผม เปิดไว้พร้อมเดี๋ยวพี่ชินจะนับถอยหลังแล้ว จะนับตั้งแต่ 5 ลงมาถึง 0 เมื่อไหร่ serial code ก็จะขึ้นมานั่นเองนะครับผม ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราก็นับถอยหลังแล้วนะ 5 4 3 2 1 0 serial code มาครับ ปิ้ง serial code ขึ้นมาแล้วเนาะอุ้ยวันนี้สั้นด้วยนะครับผมโอเคเลยกับ serial code S เล็ก อะไรเอ่ยคือไอ้อะไรเอ่ยต้องใส่เลขตั้งแต่0ถึง9ลงไปอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน F เล็กแล้วก็มี 2 4 3ผมพิมพ์ง่าย มี Z เล็ก มี R เล็ก R เล็กไม่ใช่คนจีนนะครับผม มี R เล็ก มี F แล้วก็มีเลข 4 นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าใครก็ตามที่เดาเลขแม่นก็จะได้รับของรางวัลไปนั่นเองนะครับผม และเหมือนเช่นเคย ใครก็ตามที่ได้ กดได้ของรางวัลไปแล้ว อย่าลืมแจ้งให้พี่ชินด้วยนะ พี่ชินจะได้เอา serial code ลงนะครับผม แต่สำหรับใครที่ตอนนี้ยังไม่ได้ก็รีบรัวนิ้วกันนะครับผม ยังมีใครได้หรือยัง ยังไม่มีนะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวได้แน่นอนนะครับผมกดกันดูแล้วกัน งั้นเดี๋ยวระหว่างที่รอคนที่กรอก serial code เดี๋ยวพี่ชินวันนี้เนี่ยก็จะส่งท้ายรายการด้วยการเล่น โคโคโร Magical โชว์แล้วกัน เพราะว่า ในการ live stream ที่ผ่านมาวันอังคารเนี่ยว่าจะเล่นแล้วแต่แบบมีปัญหาเรื่องของว่าเขากำลังอัปเดตเกมอยู่ก็เลยเข้าไปเล่นไม่ได้นะพอดีเลยนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นโชว์ให้ดูกันโอ้เหมือนมีคนได้แล้วนะครับผม โอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแหมขอแสดงความยินดีจริงๆได้ของรางวัลไปด้วยแล้วserial code ลงได้นะครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์นะครับผมโคโคโร Magical เล่นให้ดูกันดีกว่านะครับผมโอเค แต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าจัดทีมยังไงให้มี พลังโจมตีสูงๆก็อาจจะลองไปนะครับผมดูคลิปที่เคยทำไว้ก็ได้เรามีทำคลิปสอนอยู่เหมือนกัน โอเคงั้นทีมพร้อมแล้วเนาะอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะอันนี้คือแบบการมันเสกมาต้องเข้าใจนะครับผมเสกเวอร์ไว้ก่อนงั้นเดี๋ยวเราก็จะเล่น Live Stage โคโคโร Magical ละกันก็จะเล่นให้ดูว่าเพลงมันมีความยากความง่ายระดับไหนนะครับผมแต่จริงๆถามว่ายากไหมพี่ชินว่ามองว่าไม่ยากมากเพลง For You ยากกว่านะครับผมแต่ว่า มันก็ยากแหละเดี๋ยวพี่ชินก็จะประมาณว่าตายนะครับผมเล่นไม่ไหวตายอย่างเดียวเลยหลุดมิสมิสอะไรก็ว่าไปละกันเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวฝากทีมงานลดเสียงในเกมด้วยนะ อยู่ไหนวะเปิดเสียงตึ๊ดๆเจอละ ประมาณนี้เนาะได้ยินเนาะโอเค เราจะมาดูนะครับผมว่าพี่ชินเนี่ยจะทำ combo เท่าไหร่สามารถแทงหัวบอกเลขท้าย2ตัวได้นะครับผมไม่เกี่ยว ประมาณนี้เนาะโอเค งั้นเล่นดีกว่านะครับผมพิมพ์คำถามทิ้งไว้ได้นะเดี๋ยวมาอ่านอีกรอบนึงนะครับผม โอ้ลุยแล้วลุยแล้วดูซิจะรอดไหมนะครับผมยากเพลงมันยากพี่ชินยังไม่แม่นเลย ชอบหลุดกลางเพลงทุกทีเลยอ่ะ หลุดแล้วเห็นไหม แต่เพลงเพราะดีครับชอบ
二人で溶けた指でタッチして気持ちの声がなんだか歌うのは嫌なんだけど仕方ないですね。いつか不意に悲しくなるけどこの気持ちちゃんと伝わってるかな。ダメだね、ほらこんな顔じゃ君に笑われちゃうから。信じた最後プロミス、胸に決めた私の最終兵器。カラオケに行ってきます。いつの間にか芽生えた形の夢を一人
อ่ะหลุดแล้ว
やれることをやるだけ。
ชอบหลุดกลางเพลงทุกทีเลยแย่ พี่ชินนี่อ่อนจริงๆเลย จบแล้ว ก็ถ้าเกิดใครสังเกตนะครับผม ตรงนี้จะเห็นว่า ทีมที่ 1 มันวนกลับมาอีกรอบหนึ่งดังนั้นเพลงนี้เนี่ยควรจะเอาทีมที่เป็นทางนักเต้นนะครับผมวางไว้แถวแรกด้วยเพราะว่ามันจะวนกลับมาอีกรอบหนึ่งในช่วงท้ายเพลงดังนั้นถ้าเกิดอยากจะได้แต้มเยอะๆนะครับผมก็ควรจะเอาไว้อย่างนี้แหละจากทีมสีฟ้าไว้แถวแรกเลยแล้วเดี๋ยวแถวอื่นได้ยังไงค่อยๆว่ากันนั่นเองนะครับผมก็โอเคได้แต้มแค่นี้แหละวิชินมันอ่อนนะครับผมโอ้ของค่าสลิดยังไม่ได้อัพเลยนั่นเองอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคอ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะก็พรุ่งนี้นะครับผมอีเวนต์จะขึ้นตอนเวลา 16.00 แน่นอนใครก็ตามที่บอกว่าอยากจะได้ของรางวัลหรือชอบเพลง Kokoro Magical นะครับผมก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันส่วนถ้าเกิดอยากจะได้แต้มเยอะแต้มน้อยยังไงก็ขึ้นอยู่กับฝีมือละถ้าเกิดทำคะแนนได้สูงหรือทำ combo ได้เยอะนะครับผมคะแนน event point ที่ได้ก็จะเยอะตามนั่นเองก็ขอให้ทุกคนพยายามเข้าแล้วกันนะครับผมโอเคมาดูกันดีกว่าว่ามีใครทิ้งข้อความอะไรไว้ไหมนะครับผมดูซิมีไหมเอ่ยไม่อะไรวะ ได้2ใบแน่นอนนะครับผมโอ้ดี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 ครับผมดีดีอ่ะก็ใครก็ตามที่มีข้อความอะไรก็ทิ้งไว้นะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกจะมีแต่คุยขำๆละกันอ่ะงั้นวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับการ live stream ในวันนี้ก็ขอให้พรุ่งนี้นะครับผมทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่น Live Stage Event นะครับผมและอย่าลืมสำหรับสัปดาห์นี้เท่านั้นที่จะมีอีเวนต์พิเศษแบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ live stream ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อวันอังคารหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเล่นให้สนุกนะ